นักเรียนสวัสดีครับ วันนี้ ต่อหน้านะ ต่อหน้า53นะลูกนะ53นะครับ อันนี้ครูลบนะ นักเรียนอ่านโจทย์หน้า53ข้อให้ครูฟังหน่อยลูก
กันดา ขายให้ ชุดได้ราคา 1,745,500 บาท แล้วนำเงินไปซื้อบ้านราคา 1,269,500 บาท และซื้อชุดรับแขก 135,500 บาท การดาเหลือเงินกี่บาท
ปอปาคือประโยคสัญลักษณ์นะครับ อันนี้สามารถสร้างประโยคสัญลักษณ์ได้2แบบด้วยกันนะครับ การดามี ขายห้องชุดได้อะไรแล้วเอากันนะเร็ว
การดา ขาย
ห้องชุด
ได้ราคา 1,745,500 บาท
การดาไปซื้ออะไรต่อครับ
แล้วนำเงินไปซื้อบ้านราคา 1,269,500 บาท
นำไปทำอะไรกันก่อน ซื้อนะ
บวก
ซื้อนะ
ลบ
ลบเพราะเราจ่ายเงินออกไปไหมอ่ะลบนะครับลบ1,269,900 บาท นักเรียนครับ แล้วการดาซื้ออะไรอีก
ซื้อ ชุดรับแขก
ซื้ออีก ซื้ออีกต้องทำไง
ลบ
เอาไปลบต่ออีกรอบหนึ่งครับ ลบ
ลบลบลบ ลบกัน
นักเรียนครับ อันนี้คือรูปแบบประโยคแรกถูกต้องไหมถูกไหมครับ ประโยคสัญลักษณ์ชุดแรกนะครับ แบบที่สองครับคือแบบนี้ลูก นักเรียนต้องเอาตัวที่เราซื้อทั้งหมดมาทำอะไรกันก่อนครับ
ลบ
เอาสองตัวนี้มาทำอะไรกัน
ลบ
เอามาทำอะไรกันสองตัวนี้เอามาบวกกันลูก แล้วก็ลบเป็นก้อนใหญ่ถูกต้องไหม
ครับ
นักเรียนเข้าใจวิธีไหน นักเรียนทำวิธีนั้นนะลูกครูไม่บังคับนะครับ นักเรียนสามารถ
เข้าใจวิธีแรก
วิธีแรกใช่ไหมอ่ะวิธีแรกใช้วิธีแรก แต่ถ้าใครเข้าใจวิธีที่สองก็ใช้วิธีสองคณิตศาสตร์วิธีไหนก็ได้ถ้าหลักการของคณิตศาสตร์คิดถูกแล้ว ไม่มีคำว่าผิดครับ เพราะมันเป็นขั้นตอนของคณิตศาสตร์
ไม่มีถูกไม่มีผิด
ถ้าคิดผิดการผิดครับ
ถ้าคิดถูกการถูก
ถ้าคิดถูกถูกต้องตามหลักของคณิตศาสตร์การถูกทันทีโอเคไหมครับนักเรียนเราเข้าใจวิธีแรกใช่ไหมลูก เข้าใจวิธีแรกครับงั้นครูเขียนเลยครับว่าขายห้องชุดได้ วิธีทำ ขาย ห้อง ชุดได้ ได้อะไรครับ ได้อะไรครับ
1,745,000 5,500 บาท
ต่อไปซื้ออะไรครับ
ซื้อบ้านราคา100,000 1,269,500 บาท
นักเรียนเรามาทำอะไรกันนะลูก
ลบ
อ่ะลบก่อนตอนแรกลบกันแล้วเหลืออะไรครับ
0 0 0 ไม่ได้เยอะ
ได้15
ได้ไป3 6 6
ลบไม่ได้ยืม13
7 7
7 7
4
0
ไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่เนาะ
ไม่ได้
โอเคไม่ใส่
ไม่ได้
ต่อมาครับ อันนี้คืออะไรครับ เหลือเงินใช่ไหมอ่ะต่อไปครับ ต่อไปนักเรียนทำไมเหรอครับ ซื้ออะไรครับ
ซื้อและซื้อ
ซื้อ
รับแขก
135,500 บาท 5,500 บาท
นำมาทำอะไรกันนะ ลบเอ้ยขอโทษคุณลืมใส่บาทหมดเลย
แล้วครูเขียนเป็นตัวน้อยหมดเลย
อ่านว่า
บาท
ใครอ่านไม่ออกหัก1 คะแนนยกมือ
บาทไป
โอเคบาทนะครับ อันนี้ ส่วนลบส่วนเหลือ
0
ส่วนลบส่วนเหลือ
0
ส่วนลบ5เหลือ
ไม่ได้
ลบไม่ได้
ลบไม่ได้ทำไม
เยอะ 5
5
0
4 4 3 2
จบยังจบยัง
จบแล้วจบแล้ว
เพราะฉะนั้นครับ การดา
เหลือเงิน
เหลือเงิน ตอบครับ
ตอบ300,000 โอ้โหผมจะทำแบบโค้ให้หางยาวว่าวไปเลย
<laughs> อ่างยาวอะ อะไรเนี่ยอ่างยาวว่าว โอเค เอา
ผมจะทำให้เหมือนครู
ข้อนี้ใครไม่เข้าใจยกมือ เพราะฉะนั้นครูสอนตาม pattern ในการเขียนที่ถูกต้องมาเก็บคะแนนแล้วนะลูกนะ เวลาตรวจตามนี้เลยนะลูกอ่ะ ให้เวลาจดครับ นักเรียนครับเรามาต่อข้อที่ 6 นะลูกนะ ข้อที่ 6เขาบอกว่าเจ้าของร้านแห่งหนึ่งมีเงินอยู่ 2,528,000 บาท ลงทุนซื้อข้าวสาร 134,500 บาท และซื้อน้ำตาลทราย 123,000 บาท เจ้าของร้านจะเหลือเงินกี่บาทเหมือนข้อ 5ไหมเหมือนไหมเหมือนเลย เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่นักเรียนเลือกครับ เป็นประโยคว่ายังไงครับอ้าวบอก สองเลยครับ
2,528,500 บาท
แล้วต่อด้วยนะครับลบ
134,500 บาท ลบ 123,000 บาท
ใครจะออกมาบอกให้ครูเขียนบรรทัดแรกครับมาน้องกายออกมา
เดี๋ยวผมขอดู
วิธีทำนะครับ
หนูขอบรรทัดสาม
น้องกายจะบอกให้ครูเขียนบรรทัดแรกว่ายังไงครับ เอาแบบย่อๆเลย เจ้าของร้านนะไหมครับ
โอ้ผมขอคนที่สอง
เจ้าของร้านมี
มุกหน้าพี่ติดประกัน
เจ้าของร้านมีเงินครับ เจ้าของร้าน
ดีกว่า
มีเงิน
ผมไม่ให้เด็กนักเรียน
2,528,500 บาท ไม่เดี๋ยวมันไม่ทันเวลาลูกเดี๋ยวเรามันจะหมดแล้วต่อครับบรรทัดที่สองใครจะบอกให้ครูเขียนดิน้องไข่มุกว่าไงครับ
ลงทุนซื้อข้าวสาร
ซื้อข้าวสารเท่าไหร่ครับ
134,500 บาท
ลบก่อนเนาะศูนย์ลบศูนย์เหลือ
ศูนย์
ศูนย์ลบศูนย์เหลือ
ศูนย์
5ลบ5เหลือ
0
8ลบ4เหลือ
4
2ลบ3เหลือ
หนึ่ง
ลบไม่ได้
ยังไม่ได้
เป็น12ลบ3เหลือเห็นไหม
เก้า
เหลือ9ต่อไปเหลือ
สี่สามสาม
ต่อไป
ลงมาสอง
ต่อไปบรรทัดที่3ครับใครจะบอกครูครับ บอกว่าไงดีครับ ซื้ออะไรครับ
ซื้อน้ำตาลทราย120,000
ซื้อน้ำตาล
123,000 บาท
ซื้อน้ำตาลทรายเท่าไหร่นะลูก
123,300 บาท เจ้าของร้าน
ทำอะไรกันลบกันใช่ไหมศูนย์ลบศูนย์เหลือ
ศูนย์
ศูนย์ลบศูนย์เหลือ
ศูนย์
ศูนย์ลบศูนย์เหลือ
ศูนย์
ศูนย์ลบ3เหลือ
หนึ่ง
หนึ่ง
9ลบ2เหลือ
เจ็ด
3ลบ1เหลือ
สองสอง
อันนี้ต้องบอกอะไรครับ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ เจ้าของร้าน เหลือเงิน
เดินมาข้างหลัง
เจ้าของร้านเหลือเงินเท่าไหร่ครับลูก2เลยครับ2 ล้าน
2,271,000 บาท
ถูกต้องครับเจ้าของร้านเหลือเงิน2 ล้าน
ลงมือทำ
2 แสน
ว้าว
โอ้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว้าว
7เลยครับ
เจ็ด
71,000
ว้าว
บาท
พวกเขียนตัวอ้วนอีกแล้วอ่ะ
เธอด่าครูอ้วนเหรอ
ปกติเลยเขาด่ากูว่าอ้วน
ครูว่าไม่คิดแหละนกวันเราพูดปุ๊บครูคิดปั๊บเลยเนี่ย โอเคครับงั้นไป แหมว่าครูอ้วนดูเพื่อนเราสิตัวเป็นลูกชิ้นเลย บ๊ายบาย